สองนิ้ว
เยี่ยม ไป
เยี่ยม อร่อย
มา ส้มตำ วันนี้ชวดอยากกินส้มตำ ตำส้มตำให้ชวดก่อน พริก 1 เม็ดพอ กระเทียมหนึ่งหัว ตาลปึกใส่ไป ปลาชูใส่ไป ถั่วฝักยาวใส่ไป มะละกอ ชวดเขาชอบตำแหลกๆ ต้องตำมะละกอก่อน ปรุงรสเลย มะนาว เขือเทศ หอยดอง ชวดตำไทยหอยดอง หอยดองนี่เลย เนี่ยหอยดอง ใส่ไป น้ำกระเทียม น้ำมะขาม ใส่ไป ชิม อร่อยไหม ชวดเสร็จแล้ว เลย นี่เลย ไปให้ชวด ไปกิน ไป ส้มตำให้ชวด ลองชิมดูดิ
ต้องมีข้าวด้วย
นะ เดี๋ยวเอาให้ ลองชิมดูก่อน ตำหอยดองนะ หอยดอง เม็ดมะนาว ระวังขมนะ
ไม่ เคี้ยวไม่ออก ไม่มีฟัน
ตำแหลกแล้วอะ อร่อยไหม ได้
อร่อย ส้มตำอร่อยมาก
เม็ดเดียวเล็กๆ ข้าว
ขอบใจ
อร่อยไหมล่ะ อร่อยก็ต้องยกสองนิ้วดิ
เดี๋ยวสิ ท่าให้ดีก่อน
วันนี้ตำไทยหอยดองให้ชวด
ผิดหวัง ลูกเขยทำส้มตำไทยให้กิน
อร่อย
ใส่หอยดอง
รสชาติเป็นไง สามรสได้ไหม
รสชาติอร่อยมาก ไม่เคยได้กินที่ไหน มากินที่นี่ก็ติดใจ อร่อย